สวัสดีทุกคน ผมกลับมาแล้ว วันนี้ผมจะมาตอบคำถาม Q&A ที่พวกคุณถามกันมานะ มีตั้ง 21 ความคิดเห็นนะอย่าเสียเวลาเลยไปดูกันเถอะ สูงเท่าไหร่ครับ สนใจ collab กับสนครับ ผมถือว่าเป็นการโปรโมทช่องของผมด้วย และมันสนุกในการ collab กับช่องอื่นๆ ส่วนสูงเท่าไหร่น่ะเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน คำถามต่อไปกัน ขอ collab ได้ปะ แล้วนายมีใครเป็นเพื่อนบ้างแนะนำหน่อย ถ้าหมายถึงทางเฟซแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ตามนี้ ที่จริงก็มีอีกเยอะแหละ ชอบพวกเคโมโนะหรือเปล่า ถ้าชอบถือว่าเหมือนฉันเลยนะ ชอบอ่ะต่อไป นายชอบอะไรมากที่สุด มีเยอะครับ ไม่บอก แล้วจะเอาหน้าแมวนี่มาทำไมวะเนี่ย รู้จักแซนหรือเปล่า รู้จักครับ คำถามนี้มันคล้ายๆกับคำถามที่ผ่านมาเลยแฮะ เลื่อนไปดูเองแล้วกัน นัดกันมาหรือเปล่าเนี่ยสองคนเนี้ย ต่อ แกเป็นหลานตาใช่ไหม มาม่ากินยาก คุณเป็นใครเนี่ย ผมไม่รู้จัก มาม่ากินง่ายจะตาย อร่อยด้วย กินกินไปเถอะ คำถามข้อสุดท้ายสักที มีแฟนยัง จีบได้ปะ ไม่เอาไม่บอกเขิน จีบไม่ได้ห้ามจีบด้วย